สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เหนื่อยไหมวันนี้ จิบจิบใช่ไหมคะ
คุณจิตภัสร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จิตภัสร์ กฤดากร ชินกับนามสกุลใหม่หรือยังครับวันนี้
ก็ แปลกๆอยู่นะคะ แต่ว่าก็ส่วนใหญ่ตันเองคนก็จะเรียกว่าตันจิตภัสร์อยู่แล้ว ก็เลยไม่ค่อยได้มีใครใช้นามสกุลอยู่แล้วค่ะ แต่ก็พยายามที่จะ ไอ้เรื่องไม่ชินคือลายเซ็นมากกว่า
ช่วงที่เปลี่ยนจากภิรมย์ภักดีจนถึงวันนี้เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับความสัมพันธ์ในครอบครัวครับ
อาจจะเป็นชีวิต ส่วนตัวทุกวันมากกว่านะคะ แต่ว่าคงไม่ได้เกี่ยวกับตอนที่เปลี่ยนนามสกุลหรือไม่เปลี่ยน แต่ว่ากระบวนการทั้งหมดที่ได้ออกมาร่วมเดินกับกปปส.และก็มวลมหาประชาชนมากกว่า ก็ถือว่า 3 เดือนตั้งแต่วันที่เราเริ่มที่สามเสนเนี่ยจะถึงวันนี้เนี่ย ชีวิตก็ได้เปลี่ยนไปเยอะอยู่แล้วนะคะ
คือไม่เกี่ยวกับนามสกุล
ไม่ได้เกี่ยวค่ะ
ครับความสัมพันธ์อย่างกับคุณสันติเนี่ยที่ตอนนั้นมีข่าวออกมาเนี่ยทุกวันนี้ยังเจอหน้ากันยังคุยกันเป็นปกติไหมครับ
ก็กับคุณลุงนี่ตันก็ รักและเคารพอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าด้วยการทำงานตันก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พบเจออยู่แล้ว เพราะว่าเราก็เป็นครอบครัวที่ใหญ่ จะเจอกันทีก็เวลารวมญาติ หรือว่าเวลาทำบุญบริษัทค่ะ
พอมีปัญหาเนี่ยคนก็พูดกันไปเยอะมากว่ากลายเป็นว่าเบียร์สิงห์สนับสนุนกปปส.พอหลังจากนั้นพอมีจดหมายออกมาจากคุณสันติก็กลายเป็นว่าเบียร์สิงห์ไม่สนับสนุนกปปส.ตันกับเบียร์สิงห์เนี่ยความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างแล้วก็พูดอะไรแทนเบียร์สิงห์ได้บ้าง
คือต้องเรียนว่าต้องแยกแยะตั้งแต่ต้นนะคะตันเองเนี่ย
ครับ
คุณพ่อเนี่ยเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ที่ทำงานที่บริษัท แต่ตัวตันเองเนี่ยไม่เคยทำงานบริษัทบุญรอดเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่เป็น เกี่ยวข้องกับบริษัทเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็แสดงจุดประสงค์มาตั้งแต่เด็กแล้วว่าสนใจอยากจะเข้ามาทำงานการเมืองตั้งแต่ต้น
ย้อนไปปัญหาแรกที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยคือการให้สัมภาษณ์ที่ Japan Times ใช่ไหมครับโดยเฉพาะกับคำพูดที่บอกว่า many Thais lack a true understanding of democracy especially in the rural areas ตอนนั้นเนี่ยตอนที่มีคำตอบนี้ออกมาตอนนั้นคิดอะไรอยู่ครับ
คือต้องเรียนว่าตั้งแต่ต้นนะคะทั้งหมดนี้ก็เป็นกระบวนการในการบิดเบือนใส่ร้ายและป้ายสีมาโดยตลอดเพื่อที่จะสร้างความไม่ชอบธรรมให้กับฝ่ายตรงข้ามในการที่จะแปลบิดเบือนข้อเท็จจริงไปใช่ค่ะ
ครับ คือว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ตอบคำตอบนี้ครับหรือยังไงฮะ
คือทั้งหมดเนี่ยต้องกลับไปว่าตอนที่พูดเนี่ย เป็นประโยคที่ใหญ่มากนะคะซึ่งผู้สื่อข่าวก็อาจจะแค่ตัดไปแค่ประโยคสั้นๆ เพื่อที่จะแล้วหลังจากนั้นยังมีการไปแปลเพิ่มเติมอีกเพื่อที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริงเพิ่มเติมขึ้นมาอีกจนมาทุกวันนี้เนี่ยก็ได้เห็นชัดเจนแล้วว่า มวลมหาประชาชนเนี่ยมีทุก อาชีพสาขาอาชีพทุกเพศทุกวัยทุกจังหวัด
รู้สึกยังไงกับความสนใจแล้วก็แสงสปอตไลท์ที่สาดส่องมาหาคุณจิตภัสร์ตอนนี้ครับ
ทำใจอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราตั้งใจเข้ามาในการเมืองเราก็รู้ว่านี่คือสิ่งที่ต้องเจอสำหรับนักการเมือง
ครับ
ค่ะ
ทำใจไว้อยู่แล้ว
ใช่
มีช่วงไหนที่เป็น moment ที่ไม่คาดคิดบ้างไหมว่าเราต้องเจอขนาดนี้เลยครับ
ไม่นะคะเพราะว่าก็เตรียมตัว <laughs> สำหรับเรื่องอะไรอย่างนี้มาตั้งแต่วันแรกที่ตัดสินใจเหยียบเข้ามาในการเมืองก็รู้ว่า จะต้องมีแรงกดดันรอบด้านนะคะ มีคนรักเราก็ต้องมีคนไม่ชอบเราไม่เห็นด้วยกับเราแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นนักการเมืองเนี่ยทำยังไงที่จะทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสบายใจให้ได้มากที่สุด
พูดถึงอนาคตบ้างแกนนำกปปส.หลายคนเนี่ยบอกไว้แล้วว่าจบภารกิจนี้จะไม่ยุ่งกับการเมืองแต่ส่วนมากเขาก็จะพูดง่ายๆอายุเยอะแล้วแหละผ่านสนามการเมืองมามากแต่ตันเนี่ยเรียกว่ายังเป็นประตูด่านแรกๆอยู่ต่อสู้มายาวนาน3 เดือนกว่าแล้วเคยมีความรู้สึกอยากที่จะเลิกจากภารกิจนี้บ้างหรือเปล่าครับ
ก็คงยังคงเดินเส้นทางการเมืองอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะเพราะสิ่งที่ต้องการที่จะเห็นเนี่ยก็คือการปฏิรูปอย่างแท้จริงก่อนที่มีการเลือกตั้งชัดเจนว่าการเมืองของประเทศไทยเนี่ย ยังมีปัญหาอยู่หลายๆจุดที่ทำให้สะดุด หยุดหรือว่าก็ต้องถอยกลับไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยเราปฏิรูปไปในทางที่ดีขึ้นแก้ปัญหาหลายๆจุดที่เห็นอยู่ว่ามันเป็นปัญหาที่ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะปฏิรูปก่อนแล้วเพื่อมีการเลือกตั้งต่อไปเนี่ยตันก็อยากจะเห็นนั้นเกิดขึ้น
ถึงวันนี้คุณจิตภัสร์ยังอยากเป็นนายกอยู่หรือเปล่าครับ
ก็ถือว่าเป็นความฝันแต่วันนี้ก็ขอทำวันนี้หน้าที่ของวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
มุมมองในเรื่องการเมืองของตันเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนครับ
ก็คง เข้มข้นมากขึ้น แน่นอน จากสมัยเด็กๆที่เราก็อาจจะมองจาก ภาพกว้าง มองจากภายนอกมองเข้ามาในวันนี้เราได้มีโอกาสที่มาอยู่ข้างใน นะคะ ได้มีส่วนร่วม ที่จะผลักดันการปฏิรูปของประเทศชาติก็รู้สึก
ครับ
ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสที่ได้เป็นส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในมวลมหาประชาชน
ครับ
ค่ะ
มีคนบอกว่าคุณจิตภัสร์เหมือนว่ากระโดดเข้ามาในสนามการเมืองที่เชี่ยวกรากมากๆในช่วงนี้เร็วเกินไปควรอาจจะต้องไปใช้เวลาศึกษามากกว่านี้หน่อยตัวเองคิดยังไงกับคำพูดนี้ครับ
ที่จริงตันก็อยู่การเมืองมานานแล้วนะคะที่จริงคือด้วยอายุตันคนอาจจะนึกว่า น้อยแต่ที่จริงตันเข้าการเมืองมาตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่เรียนจบก่อนเรียนจบด้วยซ้ำไปก็ฝึกงานทางด้านการเมืองมาตลอดเพราะสนใจ ก็ตันว่าอายุคงไม่ใช่อุปสรรคอยู่ที่ประสบการณ์มากกว่าค่ะ
มีบ้างไหมที่มันต้องมีพักผ่อนบ้างนะถึงแม้ว่าจะมาทุกวัน ช่วงเวลาพักผ่อนเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างครับ
ก็นอน <laughs> นอนนะแล้วก็ ศึกษาอ่านหนังสือเก็บข้อมูลเพราะอย่างที่ว่าช่วงนี้ก็ ทุกอย่างมัน เกิดขึ้นรวดเร็วมากเข้มข้นมาก ถ้าเกิดเราตามกระบวนการนี้ไม่ทันเนี่ยเราก็จะ บางทีทุกวันเนี่ยที่ตันต้องขึ้นปราศัยเนี่ยตันก็ต้องหาข้อมูลใหม่ๆทำการศึกษาบ้างเงี้ยค่ะ
ถึงวันนี้นี่ไอดอลทางการเมืองของจิตภัสร์คือใครครับ
ตันคิดว่า ถ้าเกิดจะยกย่องใครตอนนี้ก็คงเป็นพี่น้องมวลมหาประชาชน
สาวๆชมมาเยอะมากว่าคุณจิตภัสร์รสนิยมในการแต่งตัวดีมากใครเป็นคนดูแลครับเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็เป็นเสื้อที่แบบมีธงชาติอยู่แล้วนะคะก็แต่งง่ายๆ
ครับ
คือในเมื่อเรามาทำงานภาคสนามอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องใส่อะไรที่แบบเราใส่แล้วเรารู้สึกสบายตัวเราคล่องตัวที่จะทำงานเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่บางทีเราก็ต้องนำมวลชนไปตรงจุดนู้นพามวลชนไปตรงจุดนี้อย่างเงี้ยค่ะใส่แต่รองเท้าผ้าใบ ไหนร้อนก็มัดผมวันไหนพออีกอากาศเย็นหน่อยก็มีแจ็คเก็ตใส่ก็ ไม่ได้คิดถึงเรื่องการแต่งตัวมากอะค่ะคิดถึงว่าความสะดวกสบายและความคล่องแคล่วในการ ไปไหนตอนไหนมากกว่า
3 เดือนที่ผ่านมามีสื่อถ่ายภาพตันเยอะมากน่าจะเคยเห็นแล้วบ้าง
ค่ะ
มีภาพไหนที่ชอบที่สุดถูกใจหรือที่สุดว่าภาพนี้เนี่ย ประทับใจมากครับ
คงเป็นวันที่ตันไป กระทรวงกลาโหมอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นรูปที่เรายืนอยู่บนรถแห่อยู่ก็ ตัน คงชอบรูปนั้นมากที่สุด
เปลี่ยนนามสกุลไป1รอบแล้ว วันนี้ใกล้มีข่าวดีเปลี่ยนนามสกุลอีกรอบหรือยังครับ
คงอีกนานนะคะใช่ค่ะขอให้ใช้ นามสกุลนี้ให้คุ้นก่อนแล้วกัน
มีคนดูแลหัวใจยังครับตอนนี้
ยังค่ะ
ครับวันนี้ขอขอบคุณคุณจิตภัสร์มากๆนะครับขอให้ดำเนินในภารกิจนี้อย่างปลอดภัยครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ